เฮ้ย ฉันเบื่อ ฉันโคตรเบื่อเสื้อสีส้มตัวนี้เลย ทำไมฉันไม่เอาเสื้อมาเยอะกว่านี้ เฮ้ยคอมพิวเตอร์
ค่ะ หนุ่มนักบิน
คือมันมี ห้างในอวกาศไหม
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยช้าก่อน มันต้องมีอะไรที่เราทำได้สิ
เรามีเครื่องพิมพ์3มิติ ลองดูนี่สิ
ว้าว เสื้อพวกดาวเคราะห์กำลังเล่นการ์ดกันนั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำจริงๆว้าว
ไม่ได้มีแค่นั้น
นั่นโลก แล้วก็ฉัน เฮ้ยคอมพิวเตอร์ พวกเรามาทำร้านของเรากันดีกว่า
กำลังทำอยู่ ขอต้อนรับสู่ Planet Ball Store เรามีเสื้อยืด โปสเตอร์ หรือแม้กระทั่งแก้วน้ำแบบสั่งทำให้เป็นดีไซน์ของ Solar Ball
<laughs> นี่มันเจ๋งมาก เฮ้ยแล้วเราส่งไปไหนบ้างล่ะ
มีใครพูดเรื่องการขนส่งหรือเปล่า
เฮ้ยร้านค้า
ว่าไง
อู้นั่นไซส์อะไรนะฉันอยากได้ extra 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 extra
โอเคเราช่วยทำเรื่องขนส่งของให้ลงไปที่โลกได้ไหม
ได้เลยหนุ่มนักบิน ตอนนี้เราขนส่งได้ทั่วจักรวาล ตราบใดที่คุณยังอยู่บนโลกอะนะ ไปรับสินค้า solarballs ของคุณเลย แล้วคุณจะโดดเด่นไม่เหมือนใครบนโลก โอเค bye Extra X X X Extra ไงที่รักคุณได้รับของหรือยัง
ค่ะ ฉันชอบมาก ดูสิใครใส่เสื้อยืดบนดาวเคราะห์อยู่
โอ้พ่อรักลูกนะ
ฉันก็รักนายเหมือนกันหนุ่มนักบิน
ตาเทส
ฉันทำนายตกดาวหรือเปล่า <laughs> นาย get ไหม ตกดาว
ใช่ ฉันเข้าใจอยู่ เฮ้ย
โอ้ นายขายของเหรอ <laughs> บอลดาวเคราะห์ อย่างห่วย
ห่วยมันห่วยตรงไหนกัน
เกิดฉันเป็นดาวฤกษ์
ฮะงั้นฉันจะเรียกมันว่าโซล่าบอล
Drop เรียกมันว่า Solar Drop
โซล่าดรอปเหรอฉันชอบนะ ฉันอยากให้สื่อถึง solarballs น่ะ
ไม่ เราจะเรียกมันด้วยชื่อรายการคู่หู
รายการอะไร เดี๋ยวนะ คู่หูเหรอ
ใช่ เพราะฉันจะเป็นมาสคอตของร้านนาย และพวกเราก็จะผลาญเงินไปอย่างมหาศาล
ผลาญเหรอนายหมายถึงหาใช่ไหม ร้านของเรากลับมาแล้ว พร้อมหน้าร้านใหม่ไปที่ solardrop.store เพื่อหาสินค้า solarballs ธีมอวกาศ รวมถึงสิ่งที่พวกคุณเฝ้ารอมานาน ตุ๊กตา solarball โอเค bye
นี่ นายเคยสงสัยไหมว่าจะเป็นยังไงถ้าจู่ๆดวงอาทิตย์ก็หายวับไปเลยอะ
ไม่รู้สิ ฉันคิดว่ามันคง มืดมั้ง
โอเค ใช่ พวกนายคงคิดว่าฉันมันก็แค่ หลอดไฟลูกเมฆสินะ
นี่พวกเขาได้ยินนายนะดูไหม
ที่นายได้ยินคือฉันเมื่อ 8 นาทีที่แล้ว เพราะว่าการเดินทางของแสงและก็ทฤษฎีบลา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 แต่ในความเป็นจริง ถ้าฉันไม่อยู่แล้วและอีกไม่นานนายก็จะได้เห็นว่าจะเป็นยังไงถ้าไม่มีฉัน
คือคุณดวงอาทิตย์คือเขารู้สึกผิดไปแล้ว
ไม่สักหน่อย ช่างหัวเขาสิ มาดูซิว่าจะเป็นยังไง
โถ่เจ้าโง่ไม่รู้หรอว่าทำไมเขาเรียกเราระบบสุริยะน่ะ เพราะถ้าไม่เราจะลอยเคว้งคว้างอยู่ในอวกาศไม่ต่างจากพลูโตเราจึงต้องมีแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์เพื่อไม่ให้หลุดไปไหน
ฉันไม่ได้จะ
ฉันจะลองดึงเราไว้ด้วยแรงดึงดูดของฉันแต่ ฉันไม่รู้มันจะพอไหม
ไอ้เจ้าโลกบ้านี่มันจะทำให้พวกเราตายกันหมดเพราะสมองขี้เลื่อยของแก
โอเคโอเคฉันขอโทษนะพี่ทิศโอเคแค่อย่าไปนะ
ฉันแค่ล้อเล่น ฉันไม่ไปไหนหรอกหน้าพวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป จนกว่าฉันจะกลายเป็นดาวยักษ์แดง และจะกลืนกินพวกนายทั้งหมด <laughs>
เขาล้อเล่นใช่ไหม
เฮ้ยนายรู้ว่าการมองดวงอาทิตย์ตรงๆมันไม่ดีกับนายใช่ไหมใช่ไหม
ฟังนะนายจำที่ดวงอาทิตย์บอกว่าวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นดาวยักษ์แดงแล้วกลืนกินพวกเราได้ไหม
ใช่มันยากที่จะลืมนะ
แล้วอะไรล่ะเราจะหนีจากวงจรอุบาทนี่ยังไง
เฮ้ย จำได้ไหมว่าคราวก่อนเราพูดกันแล้วเขาจับได้นะ
อ๋อขอโทษแล้วกันที่ฉันพยายามจะช่วยเราจากวันโลกาวินาศ
ช่างเรื่องนั้นไปเถอะพวก
นายไม่เข้าใจไปหาคนที่ฉลาดกว่านี้ดีกว่า
โอเคนั่นเจ็บนะ
หวัดดีดาวพฤหัสฉันอยากให้ช่วยอะ
ได้คู่หูอยากให้ฉันช่วยอะไรล่ะ
ฉันว่าเราควรหาดาวฤกษ์ดวงอื่นแล้วไปโคจรรอบเขา
โอเคโลก ฉันรักนายฉันรับฟังนายแต่นั่นฟังดูโคตรจะโง่
ทำไมฉันหมายถึงดวงอาทิตย์ของเราห่วยเขาทั้งอารมณ์แปรปรวนเขาพ่นเปลวเพื่ออะไรก็ไม่รู้เขายังจะขู่ทำลายพวกเราทุกดวง
ฉันเข้าใจแต่เราหาดีที่สุดได้แค่นี้สักวันดาวฤกษ์ดวงอื่นต้องกลายเป็นดาวแคระแดงอยู่ดีหรือไม่ก็ซูเปอร์โนวา <laughs> อย่าให้ฉันเล่าเรื่องซูเปอร์โนวาเลยดีกว่า
ใช่ใช่แต่ดวงอาทิตย์ของเราดีที่สุดแล้วใช่ไหม
โอเคขอตอบด้วยความสมเพชเลยถ้าเราอยากจะหาดาวฤกษ์ใหม่ที่ใกล้เราสุดห่างไป 4.35 ล้านปีแสงเราจะแข็งตายระหว่างทางโดยเฉพาะนายแถมเราจะหาแรงส่งจากไหน <laughs> สร้างดวงอาทิตย์ใหม่ยังอาจง่ายกว่าด้วยซ้ำ
สร้างดวงอาทิตย์ดวงใหม่ใช่หรอ
นี่ต้องแย่แน่
นายเห็นโลกบ้างไหมฉันไม่ได้ยินชาวโลกบ่นเรื่องฉันมาสักพักแล้วเนี่ย
แล้วฉันจะไปรู้ได้ไง
แต่นายเป็นเพื่อนบ้านเขาไม่ใช่เหรอ
ฮะนายก็ด้วย
ก็ฉัน เฮ้ยดูนั่นสิ
นั่นอะไร มันเป็นบ้าอะไรของมันเนี่ย
คราวก่อนที่ฉันเห็นเขาเอาแต่เครียดเรื่องที่ดวงอาทิตย์จะกลายเป็นดาวยักษ์แดงน่ะบางทีเราควรให้เขาอยู่คนเดียวบ้างจะได้ให้เขาเยียวยาจิตใจไง
เฮ้ยโลกเดี๋ยวแกบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย
ฉันพยายามจะช่วยพวกเราทุกคนนายช่วยหุบปากได้ไหม
เย็นก่อนเกิดอะไรขึ้นเหรอโลก
ก็ได้ฉันกำลังรวบรวมฝุ่นอวกาศไฮโดรเจนและแก๊สอื่นๆฉันพยายามจะสร้างดวงอาทิตย์ดวงใหม่เราจะได้โคจรรอบมันแทนบางทีมันอาจจะไม่บ้าแล้วก็
โลก เหมือนว่าฉันจะยังพูดชัดไม่พอว่าแกโง่มากแค่ไหน
ใช่ใช่ฉันรู้ความคิดของฉันมันแย่ละ
ไม่โลก นี่เป็นความคิดที่โคตรจะแย่เลยล่ะ
แกรู้หรือเปล่าว่าดาวฤกษ์เกิดมายังไงดวงอาทิตย์เกิดจากฝุ่นเหมือนกับเราด้วยแรงโน้มถ่วงที่เข้มข้นแล้วถ้าแกทำอีกรอบมันจะเกิดระบบที่มีดาวเคราะห์และวงโคจรใหม่แล้วเราทุกคนจะถูกทำลาย
เสียใจด้วยโลกแต่เขาพูดถูก
อ๋อแล้วเราต้องติดอยู่กับดวงอาทิตย์งั้นเหรอ
ใช่เขาไม่เหมือนกับพวกเราเขาเป็นดาวเคราะห์ดวงยักษ์ที่เกิดจากของแบบเดียวกันที่ใช้สร้างดวงอาทิตย์แถมยังมีแรงดึงดูดมหาศาลรอบตัวเขาอีกด้วย
ไงพวกคุยอะไรกันอยู่เหรอ
ฉันไม่รู้สิพวกเขาเป็นแบบนี้มาตลอดจะเปลี่ยนไปได้ยังไงล่ะ
แต่นายบอกเองนี่ดาวพฤหัสตัวใหญ่มากเขาเกิดจากองค์ประกอบที่คล้ายกับดวงอาทิตย์ด้วยแถมมีแรงดึงดูดสูงเขาอาจจะกลายเป็นดาวฤกษ์
ใช่แต่เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วจะเปลี่ยนไปได้ยังไงล่ะ
เขาตัวใหญ่กว่าดาวฤกษ์บางดวงใน galaxy นี้ด้วยซ้ำแล้วดวงอาทิตย์ก็โผล่มาพร้อมกับแรงดึงดูดดึงเรามา
แล้วจะให้เราทำไงฮะถ้าเขา เริ่มเปลี่ยนสภาพขึ้นมา
งั้นเราก็ต้องจัดการเขา
ดาวศุกร์เขาเป็นดาวเคราะห์นะ
ฟังนะฉันไม่ได้บอกว่ามันจะง่ายแต่เราต้องทำในสิ่งที่เราต้องทำ
พวก เรามาคุยกันเบาหน่อยดีไหม
แม้ฉันไม่เคยทำลายดาวเคราะห์มาก่อนไม่อยากรู้ว่านายถนัดด้วยนะเนี่ยคือรู้นะว่านายกลัวแต่ว่า
เหมือนว่านายไม่เข้าใจนะเพราะงั้นนายต้องเข้าใจว่าเราจะ
เราจะทำอะไรเหรอ
โอ้ดาวพฤหัสเราเพิ่งจะ
ใช่ฉันเข้าใจแล้วฟังนะพวกจู่ๆฉันจะกลายเป็นดวงอาทิตย์เลยไม่ได้ใช่องค์ประกอบเราเหมือนกันแต่เพราะเราก็เหมือนกันหมด เราเป็นของเหลือจากการที่ดวงอาทิตย์ถือกำเนิด
ใช่แต่
ไม่มีแต่ฉันอาจจะดูเหมือนดวงอาทิตย์มากกว่าพวกนายแต่เพราะว่ามันเป็นกรณีพิเศษเมื่อฝุ่นผงโมเลกุลถูกบีบเข้าหากันแต่มันจะไม่เกิดกับเราอีกแล้ว นอกจากว่านายจะเจอของพวกนั้นแถวนี้
ฉันขอโทษทีพวกเราก็แค่กลัวว่าวันหนึ่งนายจะทำลายพวกเราทุกคนได้เลยอ่ะฉันว่าเรากลับไปกังวลแค่เรื่องดวงอาทิตย์กันดีกว่าเนอะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ดาวพุธทำไมหมอนั่นถึงมีสิ่งมีชีวิตล่ะฮะเราก็เป็นดาวเคราะห์เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่รู้
อ๋อฉันรู้
เฮ้ยดวงอาทิตย์บอกว่าห้ามเราออกนอกวงโคจรตัวเองไม่ใช่เหรอ
อ๋อช่างเธอยังไงก็ตามนะเหตุผลที่โลกมีสิ่งมีชีวิตก็เพราะว่าเขาอยู่ในเขตอาศัยได้
อะไรใสๆนะ
อ๋อ ฉันรู้ว่ามันคืออะไร มันคือพื้นที่เฉพาะในวงโคจรที่จะทำให้ดาวเคราะห์จะไม่ร้อนเกินไปจนทำให้น้ำระเหย หรือไม่เย็นเกินไปจนน้ำเยือกแข็ง
ตำแหน่งโคจรก็สำคัญเหรอ
อยากจะตอบไหมดาวพุธ
โอ้นายรู้ไหมว่าเราร้อนแค่ไหน และยูเรนัสหนาวแค่ไหน
<laughs> โทษทีใช่ฉันรู้อยู่
งานบอกฉันทีอะไรที่มันต่างกันระหว่างเรากับยูเรนัส
<laughs> อีกแล้วโทษที
นายขำอะไรอ่ะ
ฉันไม่เก็ตว่านายขำอะไร
<coughs> นี่จะฆ่ากันได้ไงก็บอกมาสิว่าเราก็อยู่เลนัสตั้งกันตรงไหน
เราอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์กว่าใครเราเลยร้อนกว่า
โอ้
เพราะงั้นถ้านายไปอยู่ในระยะห่างที่พอเหมาะพอดีกับดวงอาทิตย์นายก็จะมีโอกาสเกิดสิ่งมีชีวิตได้เหมือนกับโลกไง
เฮ้ยชาวโลกเลิกเล่นนิวเคลียร์กันสักทีสิเฮ้ยไม่หยุดนะหยุดหยุดเลย
ฉันขออยู่นี่ต่อก่อนดีกว่า
ไม่เอานะพวกฉันนึกว่าพวกนายเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วนี่
เอาละโลกดาวดวงอื่นและฉันคุยกันแล้วได้เวลาที่เราจะยื่นมือเข้ามาช่วย
ฮะพวกนายคุยเรื่องอะไร
เรื่องขยะอวกาศของชาวโลกไงนายจะปล่อยมันลอยไปมาไม่ได้นะ
หาฉันไม่ได้ทำ
แต่มันมาจากนายนายต้องจัดการพวกมันมันทำให้พวกเราดูแย่ถ้านายปล่อยให้พวกขยะลอยไปมา
นี่นายล้อฉันเล่นหรือไงคิดว่าฉันอยากได้นี่เหรอพวกชาวโลกทำมันมีขยะอวกาศลอยอยู่เป็นล้านๆชิ้นและพวกเขาทำ
ฟังนะโลกฉันเข้าใจนายพูดเรื่องอะไรแต่ว่า
ไม่ฉันเหนื่อยกับเรื่องพวกนี้เต็มทนแล้วพวกนายทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องสิ่งมีชีวิตที่โยนดาวเทียมเป็นพันๆแล้วแถมตอนนี้ยังมีรถได้ไงไม่รู้ใส่วงโคจรนาย
แต่พวกเราบางคนเขาไม่ว่าอะไร
เดี๋ยวนะคืออยากมีสิ่งมีชีวิตจริงๆเหรอ
ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นโอเคแล้วทีนี้เก็บกวาดขยะด้วยไม่ก็ปล่อยเป็นหน้าที่ชาวโลกฉันไม่สน
เฮ้ย ขอโทษนะโลกพวกเราชาวโลกบางทีก็เลวร้ายมาก
ไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรฉันรับมันได้ฉันว่านะ
หนุ่มนักบิน นี่ฉันจะให้นายเต็มการให้หน่อย เป้าหมายต่อไปก็คือการสร้างที่มั่นบนดาวอังคาร
ว้าวจริงเหรอครับได้เลยผมจะไปเตรียมให้พร้อมครับ
นายจะไปไหนน่ะ
โอ้ใช่ เรา คิดว่าจะไปสร้างที่มั่นบนดาวอังคาร
โอ้เจ๋ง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 ก็แค่ทิ้งให้ดาวบ้านเกิดเต็มไปด้วยขยะและมลพิษแล้วเราก็คอยหาบ้านใหม่
ฉันไม่รู้ว่าจะบอกนายยังไงดี
แล้วทำไมไม่ลองบอกสิว่าทำไมถึงได้โยนขยะขึ้นมาเยอะขนาดนี้
ก็ขยะส่วนมากมาจากจรวดที่เราส่งขึ้นอวกาศการผ่านชั้นบรรยากาศของนายมันยากเราเลยต้องมีตัวส่งแรงหลายรูปแบบที่จะปลดตัวออกตอนเราขึ้นมาสูงพอแล้วเรายังมีดาวเทียมกับของอย่างอื่นที่แน่นอนต้องถูกป้องกันด้วยแคปซูลแบบพิเศษที่จะ
ขอเดานะนายปล่อยไปเหมือนกับว่าไม่ใช่เรื่องของนาย
คือเราจ่ายค่าเยียวยาให้หลังจากนั้นขยะทั้งหมดในวงโคจรจะกลายเป็นชิ้นเล็กและหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆเหมือนว่ามีกระสุนนัดเล็กๆลอยรอบดาวตลอดเวลาบางทีมันทำลายดาวเทียมด้วย
แล้วถ้ามันไม่ดีกับนายแล้วก็ฉันด้วยแล้วทำไปทำไมอ่ะ
ถ้านายถามฉันชาวโลกอย่างเราทำอย่างเดิมซ้ำไปจนกว่าจะเจอทางที่ดีกว่าบางทีก็กินเวลาเป็นปีบางทีก็นานแสนนาน แต่เราหาทางออกเจอเสมอ
นายก็แค่ทำพูดดีใช่ไหมล่ะ
<laughs> ของงั้น แต่ว่านะฉันต้อง
ใช่ใช่เตรียมตัวไปเลยไป ฮะ นี่ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องขยะเลย ถ้าเกิดว่าฉัน อย่าหาทำนายมาจากอย่ามาเงียบๆสิตกใจหมดเลย
ไม่จริงนะ
โลก
เอาว่าไงไม่คิดว่าจะเจอนายที่นี่
ก็ตรงนี้เป็นวงโคจรเรา
ช่างก่อนนายมีวงแหวนเหรอ
โอ้นี่ใช่ฉันคิดว่าฉันได้มาแล้วล่ะ
ว้าว แต่ได้ไง
โอ้รู้ไหมฉันแค่ ทำ แบบดาวเสาร์ทำไง
<laughs> โอ้ฉันไม่ค่อยมั่นใจนะ
หมายความว่าไง
ฉันขอดูวงแหวนนายใกล้ๆหน่อยสิ
ไม่อย่าพิลึกสิ
โธ่ไม่เอาหน้าพวกมันสวยจะตายฉันแค่อยากเข้ามาดูพวกมันใกล้ๆเท่านั้นเองอาฮ่าขยะนี่นะ
เฮ้ยอย่าพูดแรงสิ
ไม่ได้แรงนะแต่แค่แบบวงแหวนของโลกสร้างจากขยะไง
แต่มันเป็นไปได้ด้วยเหรอจำได้ว่าโลกมีเศษหินอวกาศลอยอยู่เป็นร้อยล้านชิ้นและมันเยอะมากนะแต่แน่ละมันไม่พอสร้างวงแหวน
ก็อย่าประเมินชาวโลกต่ำเกินไปพวกเขาเอาแต่โยนขยะออกมาฉันก็เลยว่าจะเอามาทำอะไรดี
นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันจะสื่อตอนที่บอกให้แกเก็บขยะนะ
ใช่พูดตามตรงมันน่าเกลียดมากรีบถอดมันออกเลย
เออก็ได้
รู้อะไรไหม เพราะเราเป็นดาวเคราะห์พูดได้เราเลยแก้ปัญหาแบบ cartoon ได้แบบนี้แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงงั้นพวกชาวโลกก็กำลัง
ทำให้ฉันตายช้าๆใช่ฉันไม่ได้ขอให้ใครมาคอยบอกตลอดทุก5 นาทีนะโอเค
ฉันพูดอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่เลยนะ แปลกใจมากดาวศุกร์
ฉันก็ด้วย
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร